ยอมกินหมูน้อยลง2กิโลก็ต้องเก็บเงินซื้อของพิเศษนี้สุดยอดไปเลยพรุ่งนี้เราจะหมดอายุค่าเช่าแล้วทั้งหมดนี้เอาไปไม่ได้แล้วมีอะไรที่เพื่อนเพื่อนอยากได้ไหมตอนนี้ฉันก็ไม่คิดจะหาเงินแล้วฉันเตรียมลดสต็อกทั้งหมดดึกแล้วเที่ยงคืนกว่ากว่าเพิ่งได้รับข้อความเดี๋ยวฉันจะลุกขึ้นถ่ายวิดีโอแจ้งพวกคุณเพื่อนๆโชคดีมากวันนี้มีสิทธิพิเศษใหญ่เมื่อสองวันก่อนยังขายในราคา2980วันนี้ผู้ผลิตพยายามเพิ่มยอดขายเอาออกมาก่อน100ออเดอร์ ทำราคาโปรโมชั่นมีมันทําให้ใช้งานได้สะดวกมากวันนี้ราคานี้เหมือนได้มาฟรีๆและวันนี้สั่งซื้อเลยมอบประกันค่าขนส่งให้พวกคุณได้รับของแล้วไม่พอใจส่งคืนได้เลยกินหมูให้น้อยลง2กิโลกรัมก็อยากซื้อรุ่นนี้เครื่องเจียไฟฟ้าอเนกนประสงค์ที่ใช้งานง่ายนี้พวกคุณยังคงใช้มีดแกะสลักไม้แบบดเดิมอยู่หรือเปล่าใช้งานไม่ดีและเสียเวลาและแรงลองใช้เครื่องเจียไฟฟ้าอเนกประสงค์นี้เลยสามารถปรับได้หลายระดับจับถือสบายและพลังงานมั่นคง ฟังก์ชันหลากหลายมากปกติใช้สําหรับแกะสลักขัดเงาตัดจอและขัดเงาหากคุณอยากทําเองสามารถใช้มันเพื่อทําให้สําเร็จได้ตอนนี้ผู้ผลิตยังแถมดอกสว่านใบเลื่อยและหัวเจียต่างๆใช้ชุดนี้จัดการทั้งหมดเครื่องเดียวใช้ได้หลายอย่างตั้งแต่มีมันงานฝีมือทําดูดีและประณีตขึ้นประหยัดเวลาและประหยัดแรงเครื่องเจียมีความทนทานและแข็งแรงบ้านยังคงใช้มีดแกะสลักไม้แบบดเดิมอยู่รีบซื้อเครื่องเจียรในประสงค์รุ่นนี้เลยฉันเพิ่งซื้อของชิ้นนี้ทุกครั้งแกะสลักจี้ด้วยมือ เอาใจภรรยาทุกวันเครื่องจี้เราในประสงคนี้เปลี่ยนของเสียให้เป็นของมีค่าได้ไง่ายมากสามารถปรับได้หลายระดับจับถนัดมือแรงดีสเทียนฟังก์ชันหลากหลายเป็นพิเศษแกสลักขัดเนวตัดจอและขัดมันแค่คุณอยากลงมือทําสามารถใช้มันเพื่อทําให้สําเร็จได้ตอนนี้ผู้ผลิตยังมีโปรโมชั่นด้วยใช้เซตนี้จัดการทุกอย่างงานที่ทําออกมาสวยมากปกติทําจี้เล่นมือทําให้ภรรยามีความสุขได้ย่าลังเลสั่งซื้อเลยตอนนี้โปรโมชั่นจากโรงงาน เพลิดเพลินกับสิทธิประโยชน์จากการถ่ายรูปอันน่าประทับใจรีบหาเอาขวดไม้ในบ้านออกมาลองทําดูสิฉันก็ไม่อยากซื้อแล้วแต่ราคาถูกจริงๆสินค้าดีมากของแถมก็ดีแค่หนึ่งก็เพียงพอสําหรับทั้งครอบครัวรู้สึกเสียใจจริงๆเสียใจที่ไม่ได้ซื้อเร็วกว่านี้วันนี้มีการขายตรงจากโรงงานฉันซื้อเพิ่มมาอีกสองอันเร็วเข้าเพื่อนๆที่ยังไม่ได้สั่งรีบหน่อยนะใกล้จะจบแล้วลองดูสินี่คือสินค้าที่เราบรรจุในวันนี้ลองดูสิรถขนส่งนี้บรรทุกของเสร็จแล้ว โปรโมชั่นครั้งนี้สิ้นสุดแล้วคุณจะหาชุดที่คุ้มค่าแบบนี้อีกยากยากจริงฮ่ฮ่รีบคลิกลิงก์ด้านล่างเพื่อสั่งซื้อ